สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ จัดทำโดยนางสาวอุรชา หนูเชต ห้องวท652ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทราบก่อนอาหารที่มีประโยชน์คืออะไร อาหารที่มีประโยชน์ อาหารเพื่อสุขภาพหมายถึง อาหารที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย นอกเหนือจากสารอาหารหลักที่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้อาจช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อโรคต่างๆ และที่สำคัญคือการรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ จะช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และจะส่งผลให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีด้วย ประเภทของอาหารเพื่อสุขภาพ 1. อาหารธรรมชาติ 2. อาหารออร์แกนิก 3. อาหารเสริม หลักในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวให้ปกติ 2. รับประทานข้าวให้เป็นอาหารหลัก ข้าวควรรับประทานเป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือ 3. รับประทานพืชผักผลไม้เป็นประจำ เพราะพืชผักผลไม้มีทั้งสีเขียวสีเหลือง 4. รับประทานปลาและเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเหลืองเป็นประจำ ดื่มนมให้พอเหมาะตามวัย 5. รับประทานอาหารที่มีไขมันแต่พอควร 6. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัดและเค็มจัด 7. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารถนอม เช่น อาหารหมักดอง อาหารกระป๋อง 8. งดหรือดื่มเครื่องดื่มที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประโยชน์ของการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ 1. เพิ่มภูมิคุ้มกันโรค 2. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด 3. เพิ่มศักยภาพให้ระบบต่อต้านอนุมูลอิสระ 4. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง 5. ลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อต่ออักเสบ ความเสื่อมเฉพาะจุด และโรคต้อกระจก ลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคหอบหืด โรคปอด และโรคที่เกิดจากความเสื่อมชนิดเรื้อรังอื่นๆ ประหยัดค่าใช้จ่าย มีความสุขมากขึ้น เพราะทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ได้ประโยชน์มากกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทานอาหารสุขภาพ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ประโยชน์เกี่ยวกับความรู้ของอาหารที่มีประโยชน์มากมาย วันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ